สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กันใน map Squid Game X ท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาลงแข่ง คือผมไม่ได้มาเป็น player นะฮะ แต่ว่าผมเนี่ยจะมาเป็นเจ้า Frontman ท่านผู้ชม ก็คือไอ้เจ้าตัวสีดำๆที่ใส่หน้ากากนั่นแหละ คือไอ้ <laughs> ตัวอย่างก็คือน่าจะเป็นไอ้ตัวนี้ท่านผู้ชม นี่น่าจะเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูได้นะ ซึ่งตัวนี้เลย นี่คือตัวที่ผมเนี่ยจะเป็นในวันนี้นะฮะ เจ้า Frontman คือเราเนี่ยสามารถใช้เงินในเกมเนี่ยเป็นเจ้า Frontman ได้ท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้เนี่ยมีผู้เล่นเนี่ยเข้ามาอยู่ในนี้เนี่ยเยอะแล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปแล้วก็รีบเป็นเจ้า Frontman นะฮะ และตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเนี่ยรอมาเลือก role กันดีกว่า นี่ไง รีบ <laughs> รีบใช้เลยท่านผู้ชม คือตอนนี้เนี่ยเราเป็น Frontman ที่เรียบร้อยนะฮะ โอเค นี่ไง <laughs> ผมเป็น Frontman เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม คือมีปืนด้วยนะ ปืนพกคู่ใจนะฮะ คือเป็นปืนลูกโม่ท่านผู้ชม เนี่ยเราดูการแข่งขันของผู้เล่นอยู่ทางด้านบนนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าใครที่ทำผิดกฎเนี่ยจะโดนผมแน่ ผมส่งลูกน้องมาแล้ว ตัวแดงๆที่อยู่ด้านล่าง <laughs> คือลูกน้องของผมเนี่ยจะเป็นคนจัดการทุกอย่างเองหรือเปล่า หรือว่าจะมีแค่ผมคนเดียวเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเป็นผู้คุมเกมทั้งหมด เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ผมลงมาด้านล่างแหละ คือผมจะต้องไปคุมผู้เล่นเองด้วยใช่ไหม ผมถือปืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ คือผมต้องถ่ายรูปหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ถ่ายรูปไหม <laughs> ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปไม่ได้นะฮะ คือผมต้องตามผู้เล่นไปด้วยนะ อืม ลุยเลยเหล่าเจ้าผู้เล่นทั้งหลาย ถ้าพวกนายเนี่ยตกรอบพวกนายจะโดนฉันนะ ผมมาแล้วฮะ ผมเป็น Frontman ที่ยิ่งใหญ่ และตอนนี้เนี่ยเกมก็กำลังจะเริ่มแล้วนะฮะ มาแล้ว ผู้เล่นเนี่ยเข้าสู่สนามไปที่เรียบร้อย คือผมเป็น Frontman หรือผมเป็นการ์ดวะท่านผู้ชม คือมันคล้ายๆกันเลยอะ อ่ะ มา ใครพลาดเนี่ยโดนแน่ โดนไหม โดนไปหนึ่ง โดนไปสองท่านผู้ชม Frontman ก็มีหน้าที่เก็บศพเหมือนกัน <laughs> คือศพละเท่าไหร่เนี่ย switch light โอ้ย อ๋อ เราสามารถสวิตช์ได้ท่านผู้ชม อืม อ๋อ มัน มันก็จะต้องรอเวลานะฮะ ซึ่งโอ้ย เราสามารถ โอ้ มันมีเวลา cooldown ด้วยประมาณ สิบ วิท่านผู้ชม อืม red light red light เอ้ย โดน โดนไหม หลายคน หลายคน โดน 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 คือโดนผมสวิตช์ไง อืม ไปเลยฮะ ไปเลย อ่า green light เมื่อไหร่ปุ๊บผม red light เมื่อนั้นน่ะ ผมบอกเลย red light red light red light เอ้ย โดนไหม โดนไหม เฮ้ย มีคนโดนว่ะ ผมเก็บศพก่อนท่านผู้ชม ศพละสิบเหรียญนะ ได้เงินเยอะมาก ต้องรีบ <laughs> ต้องรีบเก็บ อืม ไปครับผม คือมันยังมีคนเหลือรอดอยู่เลยอ่ะ อืม green light เมื่อไหร่เดี๋ยวเป็น red light เลยนะ red light อ่า โดนไหม ไม่มีฮะ เอ้ย มีคนโดนว่ะ ผมต้องรีบเก็บศพก่อนท่านผู้ชม ศพละตั้งสิบเหรียญ คือมันจะทำให้เราเนี่ยได้เป็นอ่า Frontman อีกนะ เออ Frontman เนี่ยมันราคา หนึ่งพัน เหรียญเลยท่านผู้ชมต้องรีบเก็บศพนะฮะสุดยอดมากฮะตอนนี้เราได้เงินได้เงินมาเยอะอยู่นะ เป็นร้อยเลยท่านผู้ชมและตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ด่านที่สองนะฮะไม่รู้ว่าด่านที่สองเนี่ย Frontman สามารถคุมอะไรได้บ้างท่านผู้ชม คือตอนนี้เนี่ยโอ้ยมี player แบบว่าที่ตกรอบไปเนี่ยยี่สิบคนเลยนะ คือเราได้มาทั้งหมดสองร้อยเลยอ่ะท่านผู้ชมเยอะมาก ตอนนี้เนี่ยเราน่าจะได้เงิน <laughs> ไม่รู้จะได้ทุนคืนหรือเปล่าคือการเป็น Frontman เนี่ยมันต้องใช้เงิน หนึ่งพัน เหรียญท่านผู้ชม คือตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ประมาณเก้าร้อยยี่สิบนะฮะเมื่อกี้ได้ทุนคืนมาประมาณเกือบสองร้อยเหรียญนะและตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ด่านที่สองนะฮะซึ่งด่านนี้เนี่ยจะเป็นด่านแบบว่าเป็นทีมท่านผู้ชม คือเป็นด่านวิ่งวิ่งไอ้นั่นใช่ไหมวิ่งผูกขาเออไม่ <laughs> ผมจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไร โอเคมันต้องสามัคคีกันนะทุกคนใครไม่มีทีมเนี่ยอาจจะต้องโซโล่ใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มาดูกันว่าจะมีใครเนี่ยตกรอบหรือเปล่าและตอนนี้เนี่ยเกมก็เริ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมซึ่งผมสามารถแก้ไขเกมได้ไหม คือด่านนี้เนี่ยเหมือนจะแก้ไขไม่ได้นะฮะแต่ว่า <laughs> ยิงยิงก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอคือไม่ได้ทำอะไรได้เลยท่านผู้ชม คือตรงไหนบ้างที่ผมเนี่ยสามารถแก้ไขเกมได้หรือเปล่าตรงนี้ อ่าพวกนายทำงานดีๆนะถ้าพวกนายตกรอบเนี่ยพวกนายจะโดนแน่นอน คือด่านนี้เนี่ยเราแก้ไขเกมไม่ได้ท่านผู้ชมหรือว่าแก้ไขได้ คือมันไม่มีเหมือน Red Light Green Light นะอืมโอเคตรงนี้รีบเดินหน่อยฮะพี่ ผมรอดูพวกพี่ๆอยู่นะถ้าพวกพี่เนี่ยตกรอบเมื่อไหร่พวกพี่โดนผมแน่ และตอนนี้เนี่ยเวลาเหลือประมาณสิบวินาทีสุดท้ายฮะ ซึ่งถ้าเกิดคนนี้เนี่ยกดไม่ทันคุณจะเป็นคนตกรอบไป แต่แน่นอนว่า <laughs> เหลืออีกสองวิหนึ่ง ลาก่อนฮะลาก่อนอืมลาก่อนฮะอืม ผมเก็บศพฮะผมเก็บ <laughs> เก็บศพ คือต้องรีบเก็บทุกศพฮะเก็บเก็บทุกศพเลยศพเนี่ยเป็นเงินเป็นทองอุ้ย มีคนไม่รอดชีวิตหลายคนนะท่านผู้ชม อืมยิงไหมฮะอุ้ยเราไม่ได้ยิงแต่ว่าศพเขาหายเองท่านผู้ชมเก็บศพก่อนอืม เก็บศพฮะ ทีมนี้ตอนแรกมาดีนะตอนนี้ตกรอบไปซะแล้วด่านสุดท้ายเนี่ยไม่ผ่านท่านผู้ชม ทีมตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็ตกรอบนะฮะมาเลยเอ้าผมเก็บศพไม่ได้อะ คือคือ <laughs> คือมันบั๊กเหรอทำไมผมเก็บศพไม่ได้หายไปเลยท่านผู้ชม คือได้เงินมาตอนนี้มี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วท่านผู้ชมอุ้ยเริ่มรวยเริ่มรวยและในตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ด่านที่สามนะท่านผู้ชมซึ่งด่านนี้เนี่ยจะเป็นด่านม้าหมุนนะฮะ ซึ่งจะมีคนตกรอบเยอะหรือเปล่าคือคนก็เหลือน้อยอยู่นะมีประมาณ ห้าหก คนนะท่านผู้ชมใช่ไหมเออประมาณเจ็ดคนนะฮะ ซึ่งใครจะเป็นผู้รอดชีวิตและใครจะเป็นคนตกรอบ เรามาดูกันดีกว่า ซึ่งแน่นอนว่าผมเป็นคนคุมเกมนะ คือมันแก้ไขได้ไหมตรงเนี้ย คือแก้ไขให้เป็น สอง คน สี่ คนอะไรอย่างงี้ได้ไหม เออ อยากได้แบบนั้นอะ ถ้าเกิดมันแก้ไขได้นี่ผมบอกได้เลยว่า Frontman นี่เป็นตัวที่โกงตัวหนึ่งเลยนะ ท่านผู้ชมมันสามารถแก้ไขได้นะฮะ ซึ่งมี หนึ่ง คน สอง คน สาม คน แล้วก็ สี่ คน ซึ่งแน่นอนว่าผมจะให้ตกรอบคนหนึ่ง ซึ่งผมจะเอา สาม คนนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยน่าจะมีประมาณ เจ็ด คนนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีคนตกรอบ หนึ่ง คน อืม สาม คน สาม คน <laughs> สาม คนนะ อ่า สาม คนนะ สาม คน จะต้องมีคนตกรอบ หนึ่ง คนแน่นอนฮะ ตรงนี้ยังไงก็มี มีไหม เฮ้ย หรือว่ามันมี หก คนพอดีหรอ อันนี้เข้ามาแล้วฮะ สาม คน แล้วอีกคนหนึ่งอะ อีกคนหนึ่งไปไหนอะ อันนี้เดี๋ยวนะ สอง คน สอง คน อ๋อ หนึ่ง คนอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม อุ๊ย เดี๋ยวนะ ตกรอบหลายคนนะเนี่ย อันนี้ สอง คนเองอะ โดนแน่พี่ <laughs> คือมีรอดแค่ สาม คนเหรออันนี้ ผิดคาดนะเนี่ย ตรงนู้นเสียฮะ ตรงนู้น อืม ผมมาเก็บศพฮะ ผมมาเก็บศพ อืม ไปฮะ ไปฮะ ผมมาเก็บศพครับผม เอามา เอาเงินมาได้ตั้ง ยี่สิบ คอน ตรงนี้อีก สอง คนนะ เก็บศพครับผมมาเก็บศพ เอาแล้วตรงนี้เมื่อกี้ผมเคลียร์ไปแล้วนี่ อันนี้คือมีทั้งหมด สี่ คนพอดีฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยจะเอา หนึ่ง คนแล้วกันนะ อืม หนึ่ง คนไป เอ้ย เดี๋ยวนะ มันเหลือ สาม คนนี่ท่านผู้ชม เมื่อกี้เนี่ยมัน <laughs> เหมือนว่าเขาจะบั๊กใช่ไหม โอเค เหลือ สาม คนนะฮะ ตอนนี้ อ่ะ ห้องละคนครับผม อันนี้ด่านง่ายๆ ซึ่งแน่นอนว่าเรานั้นน่าจะไม่มีคนตกรอบนะคิดว่า และในตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่เกมสุดท้ายนะฮะ เกมที่สาม ซึ่งแน่นอนว่าผมจะเอา สอง คนท่านผู้ชม เราจะให้คนหนึ่งเนี่ยตกรอบนะฮะ ซึ่งจะเหลือ สอง คนสุดท้ายเพื่อไปวัดกันที่ด่านสุดท้ายนั่นเอง <laughs> คือผมเป็นคนโหดร้ายเลยว่ะ อันนี้ สองคนนะ สองคน เฮ้ย เข้า เข้าคนเดียวเหรอพี่ เอาดี สองคนนะ เอ้ย ปิดประตูไปแล้วว่ะ ลาก่อนนะ ฉันลาก่อน เพราะว่าฉันเป็นผู้คุมเกมยังไงล่ะ ลาก่อนนะนาย นายทำเต็มที่แล้ว อืม ขอบคุณมากสำหรับเงิน ยี่สิบ เหรียญ อุ๊ย ได้มา พันห้าร้อย เลยท่านผู้ชม และเหมือนตอนนี้เนี่ยจะเป็นด่านสุดท้ายท่านผู้ชม ซึ่งเป็นด่านชักเขย่อนะ ผมไม่สามารถดูด้านบนได้นะฮะ เราจะมาดูด้านล่างกัน <laughs> ใครจะเป็นคนตกเป็นคนแรกท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เนี่ยต้องเป็นด่านสุดท้ายแน่นอนนะฮะ ซึ่งผมเป็นคนทำความสะอาด คือตอนนี้ผมเลือกได้ใช่ไหม อ๋อ มันไม่ใช่เลือกท่านผู้ชม แต่แค่มันเป็นให้ดูนะฮะ ว่าใครเนี่ยคือกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยสีเหลืองนะฮะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชม สีเหลืองนี่น่าจะมุมนี้ นี่นี่นี่ อุ๊ย ฝั่งนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชม คือใครจะเป็นคนตกและใครจะเป็นผู้ชนะฮะ ใคร โอ้ย สูสีมากคู่นี้ ห้าสิบสองกับสี่สิบเจ็ดฮะ ตอนนี้ อืม ใครฮะ สีเหลือง ฝั่งสีเหลืองนี่กำลังนำอยู่นะ เรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยวัดของจริงแล้วนั่นเองท่านผู้ชม โอ้โห เหมือนว่าฝั่งสีเหลืองจะเป็นผู้ชนะ ผมมาเก็บศพมา <laughs> ผมว่าเก็บศพนี่เลยได้ยี่สิบเหรียญนะฮะเรามีเงินทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย พอดีเป๊ะเลยท่านผู้ชม คือเป็น Frontman นี่ดีเหมือนกันนะ เก็บศพอย่างเดียวแล้วก็ก่อกวนผู้อื่นได้ด้วยนะฮะ และในตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ผู้ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ซึ่งเป็นหมายเลขอะไรนะ หมายเลขอะไรนี่ <laughs> ไม่เห็นเลยหมายเลขกระโดดไปกระโดดมาเมื่อกี้ ตอนนี้มีเงินรางวัลอยู่ที่ห้าร้อยสิบเหรียญเลยนะ เยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้ยหมายเลขอะไรก็ไม่รู้ ที่เป็นผู้ชนะนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเกมได้จบลงแล้ว ยินดีกับผู้ชนะด้วยฮะ ที่เหลือรอดชีวิตเป็นผู้สุดท้าย เป็นคนสุดท้าย เออ ผู้ชนะนะฮะ หมายเลขอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งยินดีด้วยครับผมยินดีด้วย และตอนนี้เนี่ยหน้าที่ Frontman ของผมก็ได้จบลงแล้วท่านผู้ชม สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ